Good morning, student. How are you? ค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2564 นะคะ ค่ะเช้านี้นะคะเราก็จะเรียนกันในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของ Verb to be นะคะ Verb to be is am are นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเรียนเนี่ยในใบความรู้และใบกิจกรรมนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ครูก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยบันทึกคำศัพท์ลงไปแล้วนะคะ vocabulary บันทึกลงในสมุดนะคะค่ะเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนที่เราจะไปดูในใบความรู้และใบกิจกรรมนะคะ ค่ะทีนี้นะคะครูก็แทรกตารางนะคะมาให้4ช่องนะคะ ช่องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับประธานนะคะ ประธานในภาษาอังกฤษนะคะ ช่องที่2ก็คือจะเป็นคำอ่านความหมายนะคะ แล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ยก็คือ ที่ครูเพิ่มมาให้ก็คือต้องการให้นักเรียนเนี่ยดูว่าประธานตัวไหนใช้คู่กับ verb to be ตัวไหนนะคะทีนี้เรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 is am are นะคะ อันนี้จะเป็น verb to be is am are แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 he he เนี่ยจะเป็นประธานนะคะ he เป็นประธานแปลว่าเขาผู้ชาย ใช้คู่กับ is ก็คือเมื่อเรานำมารวมกันแล้วก็คือ he is นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ 3 she she แปลว่าเธอผู้หญิงนะคะ ซึ่ง she เนี่ยจะใช้คู่กับ is นะคะ หรือ she is นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 4 it it เนี่ยจะแปลว่ามันนะคะ ซึ่งใช้กับสัตว์หรือสิ่งของนะคะ ซึ่งจะใช้คู่กับ is เหมือนกันนะคะ เมื่อเราอ่านเนี่ยก็จะอ่านว่า it is นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 5 นะคะ I I เนี่ยจะแปลว่าฉันนะคะI เนี่ยจะใช้คู่กับ am นะคะ หรือว่า I am นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ 6 นะคะ you you เนี่ยจะแปลว่าคุณนะคะ ซึ่งใช้คู่กับ are นะคะ อ่านว่า you are you are นะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 7 นะคะ we we เนี่ยจะแปลว่าพวกเรานะคะคำว่าพวกเนี่ยมีมากกว่า 1 คนใช่ไหมคะพวกเราเนี่ยก็แสดงว่ามีหลายๆคน ทีนี้ we นะคะก็ใช้คู่กับ are นะคะ หรือ we are we are นะคะ ต่อไปนะคะคำที่ 8 they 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 เนี่ยแปลว่าพวกเขานะคะมีคำว่าพวกแสดงว่ามีบุคคลเนี่ยมากกว่า 1 คนนะคะ หรือว่าหลายๆคนคือจะใช้คู่กับ are นะคะ อ่านว่า they are นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในใบความรู้ของเรากันเลยนะคะ เด็กๆ ในใบความรู้เนี่ยก็คือจะต้องการให้นักเรียนนะคะ ทราบว่าประธานตัวไหนใช้คู่กับกริยาตัวไหนนะคะ หรือว่าใช้คู่กับ verb to be ตัวไหนนั่นเองนะคะค่ะเรามาทบทวนนะคะ จากคำศัพท์ที่เราได้บันทึกลงในสมุดเมื่อกี้นะคะว่าประธานตัวไหนใช้คู่กับอะไรนะคะ I am I am นะคะ I เนี่ยจะใช้กับ am นะคะ am จะใช้กับ I เท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ you are you are นะคะ ต่อไปค่ะ he is he is ต่อไปค่ะ she is she is ต่อไปนะคะ it is it is ต่อไปค่ะ we are we are ต่อไปค่ะ they are they are นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบอกว่าประธานตัวไหนใช้คู่กับกริยาตัวไหนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ครูก็มีบทอาขยาน verb to be นะคะ เพื่อช่วยในการท่องจำให้นักเรียนนะคะ ได้นำไปจำด้วยนะคะรุ่นพี่ของเราเนี่ยก็เคยได้เรียนนะคะ ได้ลองฝึกอ่านฝึกท่องไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ ได้ลองฝึกอ่านนะคะ แล้วก็นำไปใช้กันดูนะคะ เราลองมาอ่านทำความเข้าใจไปพร้อมๆ กับคุณครูเลยนะคะ บทอาขยาน verb to be verb to be มีคำ is am are เป็นกริยาช่องหนึ่งพึงจำไว้ he she it ใช้คู่ is am คู่ I are นั้นไซใช้คู่ you we they คนคนเดียวของสิ่งเดียว เราใช้ is มันเป็นกฎกำหนดมาอย่าสงสัย คนสองคนของสองสิ่งยิ่งขึ้นไป จงวางใจใช้ are อย่าลังเล ค่ะ ซึ่งจากบทอาขยาน verb to be นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาขยายความนะคะ ให้นักเรียนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็คือ verb to be เนี่ย ก็คือจะมีคำ is am are นะคะ ก็คือจะเป็นกริยาช่องหนึ่งในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ he she it เนี่ยจะใช้คู่กับ is นะคะ อย่างเช่น he is she is it is นะคะ he she it เนี่ยจะใช้คู่ is เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ am เนี่ยจะใช้คู่กับ I am I หรือ I am นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่า am เนี่ยจะใช้คู่กับ I เท่านั้นนะคะ ถ้าเห็นว่าประธานเป็น I เนี่ยแสดงว่า I ก็ต้องคู่กับ am นะคะ I am ต่อไปค่ะ are นะคะ are จะใช้คู่กับ you we they นะคะ อย่างเช่น you are we are they are นะคะ you are we are they are นะคะ are เนี่ยจะใช้กับ you we they นะคะ แต่ถ้าสมมุตินะคะเป็นคนนะคะ เป็นชื่อคนคนหนึ่งคน หรือว่าของหนึ่งสิ่งเราจะใช้กับ is นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าว่าเป็นคนสองคน หรือว่าถ้าเป็นของสองสิ่งมากกว่าหนึ่งขึ้นไปเนี่ยเราก็จะใช้ are นะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีประธานที่เป็นชื่อบุคคล เป็นชื่อสิ่งของจะมีคำอื่นๆอีกบ้างเราก็มาดูกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ประธานนะคะ นอกจากจะมี I he she it you we they แล้วนะคะ ก็จะมีประธานที่เป็นชื่อนะคะทีนี้นะคะเรามาดูประธานอื่นๆกันบ้างนะคะ ยังจำได้ไหมคะว่าในบทอาขยาน Verb to be เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นคนคนเดียวหรือว่าของสิ่งเดียวเราจะใช้ is นะคะ แต่ถ้าเมื่อใดที่เป็นคนสองคนหรือว่าเป็นของสองอย่างขึ้นไป เราจะใช้คู่กับ are นะคะ เรามาดูประธานอื่นๆเพิ่มเติมนะคะคำแรกนะคะ Suni and I นะคะ สุนีหนึ่งคน and เนี่ยจะแปลว่าและนะคะ I จะแปลว่าฉัน ปกติเนี่ยครูก็ให้นักเรียนนะคะจำว่าถ้า I เนี่ยจะใช้คู่กับ am เท่านั้นนะคะตราบใดที่ว่ามีคำว่า I อยู่เป็นประธานแค่คนเดียว แต่ว่าในกรณีแบบนี้นะคะ สุนี and I ก็คือมีสุนีหนึ่งคน สุนีและฉันก็คือสมมติว่าสุนีเนี่ยเป็นเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็ตัวเราเองสุนี and I แสดงว่าเป็นบุคคลสองคนแล้ว ดังนั้นข้อนี้นะคะ จะไม่ใช้ am นะคะ I ตัวนี้จะไม่ใช้ am เพราะมีสุนีด้วย ดังนั้นสุนี and I ก็ต้องใช้ are นะคะ แต่เมื่อใดที่ประธานมีแค่ I คนเดียวก็ต้องใช้ I am นะคะ ต่อไปค่ะ John John เนี่ยก็จะเป็นชื่อคนนะคะ ในที่นี้ก็คือ John เนี่ยเป็นชื่อของคนคนเดียวนะคะ ดังนั้นชื่อ John เนี่ยก็ต้องใช้กับ verb to be ก็คือ is นะคะ ก็คือ John is ต่อไปค่ะ Henry and Jenny นะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นประธาน 2 คนแล้วก็คือ Henry 1 คนและ Jenny 1 คนก็คือจะกลายเป็น 2 คนนะคะจำได้ไหมคะว่าคน 2 คนของ 2 สิ่งยิ่งขึ้นไปจงวางใจใช้ are อย่าลังเลนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือ Henry and Jenny are นะคะ ใช้ are ก็คือบุคคล 2 คนนั่นเอง ต่อไปนะคะ my mom นะคะ my ในที่นี้ก็คือแปลว่าของฉัน ดังนั้นนะคะ my เนี่ยจะแตกต่างกับ I I เนี่ยจะเป็นประธาน แต่ my ในที่นี้เนี่ยคือแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ my mom เนี่ยก็จะแปลว่าแม่ของฉันนะคะ ฉันเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะmy ในที่นี้คือไม่ได้เป็นประธาน แต่หมายถึงว่าแม่ของฉัน ซึ่งมีแม่แค่คนเดียวก็คือ my mom is นะคะ my mom is ต่อไปค่ะ my father my father เนี่ยจะแปลว่าพ่อของฉันนะคะ my เนี่ยก็คือจะแสดงความเป็นเจ้าของว่าของฉัน พ่อของฉันก็คือใช้คู่กับ is นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นประธานอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของใบงานของเรากันเลยนะคะเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าประธานตัวไหนใช้คู่กับ verb to be กริยาตัวไหนนะคะ ทีนี้มาดูในใบความรู้นะคะเขาบอกว่า เลือกเติม verb to be is am are ให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งในลูกโป่งรูปหัวใจเนี่ยก็จะมี verb to be มาให้ is am are นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 15 ข้อให้เราเลือกเติมนะคะ ทีนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะนำ verb to be นะคะมาเติมให้ถูกต้องนะคะ โดยที่ครูเนี่ยจะอ่านแล้วก็ช่วยแปลความหมายให้นักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถได้นำคำศัพท์นะคะของ verb to be ไปเติมให้ถูกต้องนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นประธานนะคะ นักเรียนสามารถดูที่เราบันทึกลงในสมุดหรือว่าดูในใบความรู้นะคะ มาเพิ่มเติมนะคะ ในการตอบคำถามได้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ มาดูข้อที่1นะคะ ครูจะอ่านแล้วก็ช่วยแปลให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนำกริยาหรือว่า verb to be is am are มาเลือกเติมให้ถูกต้อง ข้อที่1นะคะ she จุดๆ a nurse นะคะข้อนี้เราควรเลือกใช้ verb to be ตัวไหนนะคะครูคิดว่านักเรียนต้องทราบแล้วแน่ๆเลยนะคะ she a nurse ก็คือแปลว่า เธอเป็นพยาบาลนะคะ nurse จะแปลว่าพยาบาลนะคะ เธอเป็นพยาบาล ต่อไปค่ะข้อที่2 they จุดจุด student พวกเราขออภัยนะคะ they แปลว่าพวกเขาไม่ใช่พวกเรานะคะ ขออภัยค่ะ พวกเขาเป็นนักเรียน they จุดจุด student พวกเขาเป็นนักเรียนนะคะ พวกเขาเนี่ยก็คือประธานมีมากกว่า1คนนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่3 I จุดจุด hungry เลือกใช้กริยาตัวไหนคะ I ตัวนี้ I จุดจุด hungry แปลว่าฉันหิวนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่4 it it เนี่ยจะแปลว่ามันนะคะ it จุดจุด terrible terrible เนี่ยจะแปลว่าน่ากลัวนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็แปลว่ามันเป็นที่น่ากลัวนะคะ ควรเลือกใช้ verb to be ตัวไหนคะ ต่อไปค่ะข้อที่5นะคะ you จุดจุด a teacher แปลว่าคุณเป็นครูนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่6 we จุดจุด happy แปลว่าพวกเราเนี่ยมีความสุขนะคะ we ควรเลือกใช้ is am หรือ are คะ ต่อไปนะคะข้อที่7นะคะ he จุดจุด thirsty นะคะ he ก็คือเป็นประธาน he แปลว่าเขา he thirsty ก็คือแปลว่าเขากระหายน้ำนะคะ ดังนั้นข้อที่7นะคะ ควรเลือกใช้ verb to be ตัวไหนคะ ต่อไปค่ะข้อที่8นะคะ I จุดจุด sad I ใช้คู่กับอะไรคะข้อนี้นะคะจะแปลว่าฉันเศร้าเสียใจนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่9 it จุดจุด an animal นะคะ แปลว่ามันเป็นสัตว์นะคะ it ใช้คู่กับ verb to be ตัวไหนคะ ต่อไปนะคะข้อที่10 you จุดจุด strong แปลว่าคุณแข็งแรงนะคะ ข้อนี้ you ควรใช้กับ verb to be ตัวไหนคะเด็กๆ ต่อไปค่ะข้อที่11นะคะ the students bored The student จุดจุด bored นะคะ แปลว่านักเรียนเบื่อนะคะข้อนี้นะคะ the student เนี่ยก็คือแปลว่านักเรียนนะคะ ในที่นี้นะคะ ประธานเนี่ยคือนักเรียนควรใช้ verb to be ตัวไหนคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 12มะลิมะลิเนี่ยจะเป็นชื่อคนนะคะมะลิจะเป็นชื่อคนจุดจุด my sister มะลิคือพี่สาวของฉันนะคะมะลิเนี่ยจะเป็นชื่อประธานหนึ่งคนยังจำได้ไหมคะครูเคยบอกไปแล้วนะคะว่าถ้าเป็นประธานหนึ่งคนควรใช้คู่กับ verb to be ตัวไหนนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 13 John and Mac จุดจุด friends ก็คือ John และ Mac สังเกตนะคะมีประธานกี่คนในข้อนี้นะคะ John and Mac ก็คือ John และ Mac จุดจุด friend ก็คือ John และ Mac เป็นเพื่อนกันนะคะ ควรเลือกใช้ verb to be ตัวไหนคะในข้อนี้ ต่อไปค่ะข้อที่ 14 two cats จุดจุด sleepy two cats จุดจุด sleepy นะคะ แปลว่าแมวสองตัวกำลังนอนหลับนะคะมีแมวสองตัวดังนั้นควรเลือกใช้ verb to be ตัวไหนคะข้อนี้ ต่อไปนะคะข้อที่ 15 I จุดจุด full แปลว่าฉันอิ่มแล้วนะคะ I ในที่นี้ควรเลือกใช้ verb to be ตัวไหนคะทีนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะทำถูกเต็มทุกข้อเลยนะคะ